โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลแล้วก็สมาทานพะกรรมฐานแล้วนี่การเจริญพะการมฐานสำหรับวันนี้มีภาวะไม่เสมอกันก็คนใหม่บ้างคนเก่าบ้างดังนั้นวันนี้จะขอพูดในกิจเบื้องต้นของพะกรรมฐานในตอนสุดท้ายอาจจะพูดในตอนจบ การเจริญพระกรรมาฐานมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือสมถาภาวนาแบบที่สองได้แก่วิปัสนาภาวนาสำหรับสมถาภาวนานี้เรามีความต้องการอย่างเดียวคือทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ที่เรียกกันว่าจิตมีสมาธิ สำหรับวิปัสสนาภาวนานั้นใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงของขันหา้าเรียกว่าพยายามยอมรับรับถือกฎของความเป็นจริงนั่นเป็นบทของวิปัสสนาภาวนานีการเจริญกรรมฐานในเบืนน้องต้นก็จำจะต้องใช้สมถะภานวนาคือควบคุมอารมณ์จิตให้ทรงอยู่ ถ้าสมถะภาวนากองเราไม่ทรงตัวเราจเจริญนิพพาสนาภาวนาก็ไม่มีผลถ้า,าว่าเราทรงจิตเป็นสมถะทรงสมาธิได้มัน่นคงได้ถึงฌานสี่การจเจริญนิพพานนาภาวนาก็แสงง่ายการที่จะบรรลุมรรผลก็ก,กำหนดเวลาได้ตามที่พระพุทธเจ้า,จาทรงตรัสว่าถ้ามี บาร,รมีแก่กล้าดก็จะได้สำเร,ารา็จอรหาตผลภายในเจ็ดวันถ้ามีบาร,รมีอย่างกลางก็จะได้สำเร็จอาหาตผลภายในเจ็ดเดือนถ้ามีบาร,รมีอย่างสามดีสุดก็จะได้สำเร็จอาหาตผลภายในเจ็ดปีคำว่าบาร,รมีในที่นี้ก็ได้แต่กำลังใจถา้ามีกำลังใจครบถ้วนก็เชื่อมีบาร,รมีเต็ม ในการที่ท่านจะใช้สัมพะเรมีบารมีอ่อนอันนี้ไม่เป็นความจริงเดิมทีก่อนจะเกิดมาถ้ามีบารมีอ่อนอาจจะเป็นไปนได้เพราะว่าบารมีนี่เราสร้างใหม่กันได้ถ้าเกิดมันแล้วพบพระพุทธศาสนายังบอกว่าอ่อนอีกก็แสดงว่าขีเกียรมากเกินไปไม่รู้จักควบคุมกำลังใจปล่อยไปตามสภาวะของกิเลส มันจะมีผลอะไรแ้่มันนั่งบนก็ไม่เกิดประโยชน์จะไหว้เขาทำกันได้เราทำไม่ได้แต่มันนั่งบน่นมาทำไม่ได้ก็เพราะเรามันดีไม่พอนี่ใช้กำลังใจเปลนสำคัญการจดจำถ้อยคำคำแนะนำสั่งสอนการมีวิริยะอุตสาหะมีสติมีมปัญญาควบคุมอันนี้เป็นกองสำคัญ ที่การเจริญรสัตยภาพภาวนาในตอนต้นตอนต้นและตอนปลายมีสภาวะเหมือนกันนั่นก็คืออันดับแรกจงอย่าสนใจกับอารมณ์ภายนอกทั้งหมดเรื่องราวของชาวบ้านต่างๆยก,ยกประโยชน์ไปเราไม่สนใจแต่เรื่องราวของเราก็ไม่กันตัดความกังวลเสียหมดที่เรียกว่าปริโภ พระพุทธเจ้าบว่าอันดับแรกจงแตดความกังวลทุกอย่างที่ให้หมดอห้นดำดิไว้จี่อย่างเดียวคือกำหนดจิตจับเฉพาะอารมณ์สมถะภาวนาที่เราต้องการอารมณ์อย่างอื่นเราไม่ต้องการทั้งหมดนี่ต้องทําแบบนี้มันถึงจะมีผลไม่ใช่สักแต่ว่าทำสักแต่ว่าภาวนา สัแต่ว่าพิจารณาอย่างนี้เท่าไรมันก็ไม่มีผลจนจะไม่ดีว่าอันดับแรกตัดความกังวลที่หมดกังวลภายนอกกังวลภายในถึงวลนเรื่องเขาบุคคลอื่นมีบุตรปัญญาสามีญาติพี่น้องมิสหายยกยอดทิ้งประโยชน์ไปไม่สนใจ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันตัวใครตัวมันตายแล้วไม่จะชว,วกนกันไปตกกระลกคือสวรรค์ได้นี่พูดถึงว่าอารมณ์ที่เรากำลังใช้ในการทรงสมาธิจิตและกังวลของเราก็เหมือนกันมันจะเป็นมันจะตายก็ช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือความบริสุทธิ์คือความตั้งมั่นของจิต ไม่ใช่มีสัญลักษณ์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดมาทางกายก็ระเราแวงโน่นเราแวงนี่กูจะเป็นอย่างนั้นกูจะเป็นอย่างนี้ถอารมณ์จิตเป็นอย่างนี้แล้วก็เจริญสกิโกชาติมันก็ไม่ได้ผลแล้วมาประการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สินห้าก็ดีสินแปก็ดีที่เราสมาทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับต้นสินห้าเป็นของสาคัญที่สุดต้องใช้คำว่าไม่สามารถไม่ได้เราต้องเป็นผู้สามารถเสมอในการทรงสินอย่าอ้างเหตุใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งมาอ้างว่มามันจำเป็นอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช้ เพราะว่าทางการจเจริญพระกรรมฐานไม่ได้มองถึงความจําเป็นใดๆที่จะต้องละเมิดศีลในเรื่องการดีสองนี้ก็เทพระพุทธเจ้าให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์คือนหนึ่งเราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเองไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองเราจะไม่ยุให้ชาวบ้านเขาทําลายศีลสามจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้วนี่เป็นหลักใหญ่ ต้องทำให้ได้ไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ลืมต้องทำให้ได้ด้วยจําให้ได้ด้วยแล้วก็ทำให้ได้ด้วยจึงจะมีผลเพียงแค่นี้ยังมีผลแค่กับผีแค่สเกตเท่านั้นเมื่อทรงศรีลบริสุทธิ์พร้อมกับนั้นแล้วจิตก็ต้องระงับมีวรห้าประการ นิมนต์ห้าราการคือความต้องการในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามความประสงค์อามณมอารมณ์หม,ม,มกมุ่นอยู่ในกามารมณ์คือพอใจในราบยศเสินสุขอารมณ์ประเภทนี้ต้องทิ้งไปไม่เอาและรายการที่สองตระงับความโกรธความเบียดบาท เหการณที่สามนะครับความง่วงเหงาเเานอนเหการณที่สี่ควบคุมกำลังจิตให้คิดเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึง่งที่เราต้องการไม่ปล่อยให้อารมณ์มพุ่งสั้นและรำคาญในเสียงเหตการณที่ห้าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายอมรับและถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นหลักอันหนึ่งอย่างยังไม่จบ แะเวีการต่อไปพระพุทธเจ้าให้ทรงจิตเจเจอยู่ในสมวิหารสี่เพื่อแผ่เมตตาไปนในจักรวาลทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิจฉาัตว์แบุคคลทั้งหมดจิตใจเราจะมีความทุ่มเชื่นมองไม่เห็นว่าใครเป็นศัตรูของเราคนไม่เมตตาแปลว่าความรัก เรามีความรักในเพื่อนเกลยดแย่จเจ็บตายเสมอในตัวเราประการที่สองมมทุตตามีความสงสารปรารถนาจะให้เป็นสุขเรามีอารมณ์จิตคิดอยู่เสมอว่าเราต้องการจะเกือ้อกูลบุคคลอื่นสัตว์อื่นที่มีความทุกข์ให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพีงทำได้ถ้าแนะนำเองไม่ได้ สงเคราะห์เองไม่ได้ก็แนะนำให้ไปหาบุคคลที่มีความสามารถที่เขาจะช่วยได้สงเคราะห์ได้ประการดีสามมุตุตามีจิตอ่อนโยนคือระงรับการอิจฉาดิสยาเสียตัดโยนทิ้งไปเมื่อใครเขาได้ดีก็พอยินดีกับความดีนั้นด้วยสี่เบาขาความวางเฉยกฎของกรรมใ,ใดๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายด้วหมูะนะ่คณะ มันเป็นเหตุที่เราปฏิเสธไม่ได้อย่างความแก่ความเจ็บความตายการการทัศน์ตราจากของและของซอกใจอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นของธรรมดาในเมื่อมันเกิดขึ้นมากับตัวเรากับหมู่คณะก็ตามวางเฉยถือว่าเป็นปกเรื่องปกติเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นี่ในเมื่อท่านหลายทรงคุณธรรมตามที่กล่าวมาคือหนึ่งตัดปริโภทั้งหมด สองทรงศีลบริสุทธิ์สามระงับนวิวทาบประการในเดกขาดในขณะที่ทรงสมาธิและก็สี่ทรงพรมิหารสี่ได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรริมศาสนดากล่าวว่าท่านมีความดีแค่เปลือกของพุทธศาสนาทีวัดตัวเราให้ดี มัดใจให้ดีว่าเวลานี้แล้วเรามีความดีเข้าไปถึงเปลือกของมัสาสนาได้อย่างนี่จุดนี้จุดเปลือกนี่เป็นจุดที่มีความสําคัญที่สุดต้องระมัดระวังให้มากให้ทรงตัวอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการทรงศีลและวก็มีหานสี่ไม่ใช่จะมาทรงกันแต่เฉพาะสมาสมาทานและกรรมฐา,านเท่านั้น สำหรับสิงกับพรมิหารสีกับปริโพความกังวลงจะต้องทรงอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพูดง่ายๆว่าทรงอยู่ตลอดชีวิตแล้วก็ทุกเวลาทุกนาทีและวินาทีนี่ต้องคุมจิตแบบนี้สำหรับมีวรห้ามเบรการนี่เป็นของธรรมดาเดี๋ยวเราก็ชนะมันีรยวมันก็ชนะเรา แต่เขาพยายามควบคุมเข้าไม่ช้ามันก็จะเป็นลูกไล่สําหรับเราคือเราชนะมันคือเป็นผูส้สรงทานถ้าท่านไม่สามารถจะระงรับในวันห้าได้เรื่องสมาธิก็ไม่ต้องพูดถึงไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะมีสมาธิเข้าถึงปฐมไมฌานได้เพราะเราระงรับในวรห้าประการได้เรื่อการระงับในวันหนึ่งช่วงขณะหนึ่งก็ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ดีทานที่ดีแล้จะต้องระับนิวร์ได้ตลอดวันนี่มันถึงจะดีวิธีการระับนิวรณ์ทำยังไงก็่เราชอบใจในของสวยสดงดงามเราก็จะเจริญสุขกรรมฐานหรือว่าก,กายกะตานุสติถ้าหากว่าเราจะปรับโทสะหืือความโกรธด้วยความเยียบบาท แตาว่าใช้พรมวิหารสีหรือว่าใช้วนนากระสินสีคือกระสินสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวอย่างใดอย่างหนึง่งเราระงับความง่วงในการเดินบ้างเปลี่ยนเดียบทวันลืมตาให้กวางบางน,น้ำล้างหน้าบ้างเอามือขยี้ตาบ้างเงยนหนูดาวบ้างนี่ถ้าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านมันไม่ทรงตัวอยู่ใช้นับลมให้ใจเข่าออก แล้วความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีขึ้นแล้วก็นั่งโดูตัวเราว่าพ,าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุดมันดูตัวเราเวลานี้เราโตเท่าพ่อเท่าแม่เมื่อเราคลอดมาใหม่ๆม,มันโตเท่านี้หรือเปล่า อปหลังไปสิปียี่สิบปีเราแก่เท่านี้ไหมเท่านี้เราก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะเทถูกแล้วคนที่เกิดมาแล้วตายเราเห็นมีบ้างไหมสัตว์กับคนเหมือนกันถ้าสิ่งนี้มันจริงก็เราก็เลิกสงสัยได้พระพุทธเจ้าทรงสอนจริงนี่เป็นหลักใหญ่ในการจเจริญสมถะภาวนาพร้อมทั้งวิทัง้ทงวปัสนาภาวนาด้วย หลักทั้งหมดนี้ขอะบรรดาท่านพุทธวิษัชลีเลี้ยงไม่ได้จะขอยยกงดเว้นข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยที่พูดว่าเราจะเอาดีกันถ้าเราไม่เอาดีกันมันก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะ่าไปนั่ง<ม>บนปรการเจริญพระกรรมาฐานนะ่ะทำมาตั้งสามปีสี่ปีห้าปีไม่มีอะไรเป็นผล ที่ไม่มีอะไรเป็นผลก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะตัดกังวลได้ไม่สามารถจะระงับทรงศีลให้บริสุทธิ์ได้ไม่สามารถจะระงับจิวันห้าได้ไม่สามารถจะทรงปรมีหางสีได้นี่สำหรับท่านที่บอกว่าท่านจะเรียนกันไม่ช้าประเดีย๋ยวถ้านถ,ถึงโน่นถึงนี่ก็เพราะว่าคุณธรรมสี่อย่างนี้ก็ต้งครบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ขอได้โปรดจะอ้างว่าพราะบารมีท่านมากคนจะอ้างว่ากำลังใจท่านดีท่านมีความขยันมั่นเพียรดีคนนี้อ้างว่าบารมีไม่พอก็แสดงว่าขี้เกียจมากกำลังใจไม่ดีนี่ไม่มีอะไรบารมีมันเป็นของสร้างใหม่ได้ไม่ใช่ไาต้องสร้างมันได้ใชยก่อนเสมอไปไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครบรรลุมรรค น,นี่การที่จะเจริญพระกรรมฐา,านอันดับต้นก่อนที่จะภาวนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนทห้พิจ,จารณาเอาง,ง่ายๆถึ่งความตายกันก่อนเรานึกรู้อยู่เสมอว่าเราต้องตายแน่ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราร่างกายไม่ใช่ของเราพรอะไรเพื่อเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายเหมือนกัน ไอ้คำว่าแก่ในที่นี้ไม่ได้ไหมายความว่าแก่งอมไม่จําเป็นต้องแก่งอมเสมอไปเพราะว่าเหมือนการเราเกิดขึ้นมาแล้ววันหนึ่งเคลื่อนไปหนึ่งนาทีสองนาทีมันก็แกวันทุกทีที่แรกวัอนอ่อนปกเปียกมันเติบใหญ่ขึ้นมาต่อทีอาการนี้เคลื่อนมาสู่ความเจริญเราเรียกว่าแก่ขึ้นพอถึงวันยี่สิบห้าไปแล้วตอนนี้ว่าแก่ลง มันโค้งลงนี่มันก็แก่ทั้งนั้นนี่คําว่าแก่ของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายความว่าต้องถือไม่เท่ายันเสมอไปเกิดมาวันสองวันสามวันก็ชื่อว่าแก่นี่มีความเกิดขึ้นแล้วว่าความแปรปรวนมันปรากฏเพื่อความแก่มีปรากฏ ในที่สุดมันก็ตายให้ร่างกายของเราเราไม่ต้องการความแก่เราไม่ต้องการความป่วยเราไม่ต้องการความลําบากเราไม่ต้องการความตายแต่มันก็ต้องตายแน่ทำยังไงยังไงเราก็หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้คิดไว้เสมอว่าเราตายแน่แล้วก็เมื่อไรจะตายก็คิดไว้ว่านี่ถ้าเราหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกมันก็ตาย หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้ามันก็ตายจะไปรอตายคืออะไรต้องคิดไว้เสมอว่าความตายจะต้องมีกับเราทุกขนาจิตเราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาทในเรื่องนี้องสมเด็จพระบรมโลก,กนนาฏตรัสถามพระนรนว่าอนันทะดูก่อนอนรนเธอนึกถึงความตายวันในกี่ครั้งพระนรนทูลตอบว่าข้าพระเจ้า นึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอนันทะดูก่อนอน,นุนห่างเกินไปตาถากตเองนี่นึกถึงความตายทุกลมหายใจเขาออกนี่ต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้าความตายนี่ต้องคิดเป็นทุกขณนะว่าเราอาจจะตายเวลานี้แล้วเราพร้อมหรืออย่าง พร้อมที่จะตายแล้วอยังเมื่อเราพร้อมที่จะตายเราเลือกทางไปแล้วรอยังก่อนที่จะตายในเวลานี้เราพบพร,ระพุทธศาสนาก็ยังเลือกไปได้แล้วถ้าเรามีเป็นคนมีกำลังใจไม่ขี้เกียจม,มีอารมณ์จิตไม่คงเพราะมันยังไงยังไงมันก็ต้องตายก่อนจะตายมันก็บ้านที่เช่าอยู่ร่างกายมันบ้านเช่า เมื่อถึงเวลาที่เขาจะไล่ออกมานก็ต้องไปแต่ว่าก่อนจะไปควรจะหาบ้านไว้ก่อนเราจะไปหากระสอบหรือบ้านเท่าเดิมหรือว่าบ้านดีกว่าหรือเราจะไปอยู่ในตำแหน่งมหาเศรษฐีนี่เราก็ต้องสะสมทรัพย์สินเข้าไว้เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ถ้าเราจะไปเ็ว่าเดิมนะั้นมันไม่เป็นไร มันเร็วได้ตามปรัิญาสายตอนที่เราจะไปดีกว่าเดิมนี่ต้องเลือกทางไปการที่จะไปดีกว่าเดิมสําหรับทานนึ้สิงจะไม่พูดแล้วเพราะว่าปกติอยู่แล้วตอนนี้เราจะพูดเฉพาะเวลาภาวนานี่เป็นเป็นภาวนาถ้าหากว่าเราภาวนาในสมถภาวนาหรือวิปัสนาภาวนาจิตตกอยู่ในภาวะคณิกะสมาธิ เพื่อสรงอารมณ์สมาธิได้บ้างเล็กน้อยตามทมควรไม่นานนักได้จิตมันกระโดดไปน่นโดดตอนนี้สอดสายไปสู่อารมณ์อื่นแต่แล้วก็ไม่เป็นไรวันนี้จับตัวได้รู้ตัวก็ดึงกลับามาใหม่ราวนาได้จับลมหายใจเข้าออกไปพอเดี๋ยวหนึ่งมันกระโดดไปอีกเราก็ไม่ยอมแพ้รู้สึกตัวก็ดึงกลับมา เล่นชักและเยอกันแบบนี้ดึงกันไปดึงกันมาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิแต่คณิกาสมาธินี่ถ้าทรงตัวได้ก็ดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้เวลาตายตายแล้วไปเกิดเป็นิสวรรค์ชั้นดวาวดึงเลยแบบสบายนี่เรียกว่าเตรียมหาบ้านใหม่ดูคุณสมบัติที่เราจะเพลินได้จากการเจริญภาวนา นี่ถ้าจิตมีกําลังสูงขึ้นไปมีความเอ,อิบอิม่มมีความชุ่มเชื่นตรงสมาธิได้ดีกว่ามีความสบายใจดีกว่ามีามการสดใสาทางจิตดีกว่าอย่างนี้ท่านเ,เรียกว่าอัปปะอ่าเรียกว่าอุปจาระสมาธิเนเรื่องที่แม่จะจิตใจจะสดใสมีความชุ่มชื่นเอ,อเอ,อิบอิ่มก็ตามแม้ก็มีการโดดัือนกัน จิตมันก็โดดไม่ใช่ไม่โดดมันก็วิ่งไปน่นวิ่งไปนี่เอาก็จับได้ก็ดึงออมาดึงกมามันก็ทรงตัวมีความชุ่นชื่นมีความสบายใจมีความรื่นเร็วอันษาพร้อมที่จะเจริญปรจจุบันฐานตลอดเวลาลสมาธิก็ทรงได้ดีแต่ก็ไม่แน่นักวันนี้ดีพวกนี้อาจจะไม่ดีก็ได้อย่างนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าทรงได้อย่างนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นเดวดาชัญญาม,มาเขาตั้งใจไว้ให้ดีนะจะเอาชั้นไหนก็เอาตอนนี้แต่หากว่าเราทรงฌานการทรงฌานเบื้องตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐมฌานวันนี้พูดเฉพาะแค่ปฐมฌานเวลาพูดมันเลยมาแล้วการที่จะรู้ว่าจิตเราเข้าถึงปฐมธมฌานหรือไม่การเข้าถึงเนี่มันอาจจะเข้าถึงไม่ได้นาน จากสองนาทีสามนาทีแล้มันก็พลัดจากชายคือพระจะชายคืออารมณ์ก็สูญสภาวะธรรมดาที่เราเรียกกันว่าผวังสับที่พ่อบงัรอองรยายามใช้ให้มันถูกพระวังนี่ไม่ใช่แปลว่าหลับสนิทหรือไม่ใช่แปลว่าลืมตัวพระวังแปลว่าอารมณ์ปกติมีความรู้อยู่เป็นอยู่ตามสภาพเดิมเรียกว่าผวัง นี่เคยได้ยินบ่อยๆเลยใช้กันไม่ถูกอย่าไปใช้มันเลยภาษาบาลีถ้าใช้ไม่เป็นแล้วมันเสียเรื่องไปมากแต่คนรู้เขาจะวราะย่อเอานี่ถ้าจิตเราจะเข้าสู่ปฐมฌานให้สังเกตแบบนี้เนียจิตเมื่อเข้าจิตเข้าสู่ปฐมฌานนี่เราชนะนิวรณ์ถ้านิวรณ์ห้าละรับจิต้าถึงปฐมฌานทันที หรือว่าขณะที่เราภาวนาอยู่ก็าตามแล้วพิจารณาอยู่ก็าตามหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสแต่ถ้าว่าใจเราก็ทำงานได้เป็นปกติไม่ดิ้นรนไปตามเสียงไม่ํำคาในเสียงอย่างนี้เรียกว่าปฐมไม่ชานนี่ทำปฐมไม่ชานในอย่างหยาบหยาบแบบไหนละเอียดแบบไหนว่าทิมบายเวลามหมดแล้ว เราสรงปฐมฌานอย่างหยาบวันหนึ่งได้สองนาทีสานาทีห้านาทีสิบนาทีก็ช่างไม่ด้ไปน่าตั้งทั้งวันมันไม่ถึงปฐมฌานจิตจะเข้าสู่สมาธิเล็กน้อยเมื่อจิตอย่างดีมันก็เข้าสู่ปฐมฌานอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดึงกันไปดึงกันมาอย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานอย่างหยาบตายแล้วเกิดเป็นภพมั้นที่หนึ่ง มีอารมณ์ทุ่มเทือนตรงเวลาได้มากกว่านั้นครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นผลผลิตสองถ้าตรงอาการดีอย่างนี้ตั้งเวลาได้เลยว่าเราจะนั่งทักสองชั่วโมงทรงปฐมวิาัยข้าวปั๊บเป็นปฐมวิชัถึงเวลาสั่งโมจิตมันตัดท,ทันทีอย่างนี้เป็นปฐมวิชัละเอียดเป็นผลผลิตสาม เราว่าฌานแต่ระดับก็เป็นพรมสูงสูงขึ้นไปมีเราเลือกเราได้นี่ก่อนที่เราจะตายเรารู้ว่าเราจะตายก็ต้องเลือกเอายอาวอะไรนี่คาว่าเราตั้งใจไม่เอาลาการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรมมันไม่ดีเราต้องการบริลพพานก็ไม่ยากอีกทำกจ,จิตใจเตียนจิตให้สบายด้วยอำนาจของฌานหวนกลับมาพิจรารณากันห้าว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ย มัน,นธธไปในเพียงธาตุสี่ประชุมกันเป็นกายโชยคร่าวไม่ช้ามันก็พังมันเสื่อมไปตลอดเวลาขึ้นชีว่าคณะแล้วเราไม่ต้องการมันอีกธาตุนี้เป็นชอด,ดุด,ด,ด,ดทธาตุ้ายในกายเกิดสําหรับเราความยักไปรูปเสียงเรียนถลถซึือมีประโยชน์อะไรเมื่อร่างกายของเรามันไม่ดีแล้วร่างกายชาวบ,บ้านที่ไหนเขาจะดีร่างกายเราสกรปรกร่างกายเขาก็สกรปรก ในเมื่อเราต้องการสะอาดจะ่แปลวาร่างกายคนอื่นมาทําไมมันโกโรกเองแล้วก็ไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปในที่สุดนี่เมื่อวิจารณากายของเราไม่ดีมันไม่ทรงตัวแล้วมันจะต้องพังความรักความได้กตันหามันก็น,น้อยลงไปดีไม่ดีมันก็หมดเลย็าตายตกันตรงนี้ ความโลภจะตะเกียรตะกายไปเพื่อประโยชน์อะไรการหากินในสัมมาชีวะเลี้ยงชีพโดยชอบพระพุทธเจ้าไม่เรียกวันโลกคำว่าโลภนี่ต้องโกงเขายือแย่งเขาทําลายทรัพย์สินของเขาที่มีประโยชน์ให้พี่นาาไปเืินได้มาด้วยการไม่สุจริตตนเองอยางนี้เลววันโลกแต่เราทํามาค้าขายตามปกติธรรมดา ทำไรทำนารับบริการเป็นลูกจ้างรับเงินเดือนเงินดาวตามความสามารถอันนี้ไม่ไม่เป็นโลกยัได้เงินเดือนมากเท่าไรก็ตามค้าขายมีกําไรมากเท่าไรก็ตามยังไม่ชื่อว่าเป็นโลกเป็นวจว่าของเลวบอกว่าของดีนี่เป็นโลกโกงเขานีนี้เมือ่อเราจะต้องตายแล้วเราจะโกงเขาเพื่อประโยชน์อะไรห,หากินในสมาชีวะเราตายแล้วมันก็ไม่ไปกับเรา นี่ใจมันพอสบายความโลภมันก็ตัดได้นี่ความโลธอยากจะฆ่าเขาเอา้าวก็ไอเราจะต้องตายเขาก็ตายไาปกันไปฆ่ามันทําไมน้าจะไปต่องฆ่ามันตายเพราะมันเองนี่ความหลงคิดว่านอนเป็นของกูนี่เพื่องกูก็นั่งดูแม้แต่ร่างกายพวกเรามันยังไม่เป็นของกูเลยเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายพวกเรานี่มันยังพังนี่ ถ้าร่างกายเขาบอกคนอื่นวัตถุอื่นอะไรจะเป็นของเราไม่ทรัพย์สมบัติของโลกทั้งหมดมันมีประโยชน์วม่ามีร่างกายเท่านั้นถ้าร่างกายสลายตัวแล้วทรัพย์ของโลกไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย,ลยเราจะไปหลงไหลไปฝันม่าน,นั่นเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรมันไม่มีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วตัดร่างกายทิ้งไปโดยตัดด้วยกําลังใจไม่ใช่มีดแบบเชือด เพราะร่างกายนี่มันเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์ไม่มีประโยชน์วิญญาณขัน,นาทาคือร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสาหรับเราอีกทําใจสบายจิตเป็นสุขยอมรับกับถืิอกฎก็ธรรมดาควา,ามแก่ปรากฏก็สบายใจรู้มันจะแกะ่ควา,ามป่วยไขย่ปรากฏก็สบายใจก็รู้แล้วว่าเกิดมาต้องป่วยความตายปรากฏแล้วการทักทายจากของรักของชอบจากปรากฏจะมีการร้องไห้ ไม่มีอะไรเสียดายเพราะ่ันเป็นของธรรมดาถ้าจจีก็ท่านยอมรับตั้ถือกฎธรรมดาแบบนี้เขาเรียกว่าพระอรหันต์เย่างน,น,นี้ก็ไปพันได้มีความสุขที่สุดอนาบรนดาท่านพุทธบริษัทเวลาตั้งไว้สอนระยะมันก็หมดตอสอนจุดแล้วต่อจากนี้ไปขอทุกท่านอันดับแรกจับลมหายใจเขาออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาใ,ใจออกโตอยู่ให้ใจออกเวลาใ,ใจเข้าลึกปว่าพุทธเวลาใ,ใจออกตั้งแตโถจงกว่าจะได้ยินสันญาณบอกหมดเวลา